น้ำยำน้ำตำของเฮา นี่ น้ำปลาร้าเข้มข้น ราดลงไป น้ำลายไหลได้บ่ สีสัน สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ มามื้อนี้สิมาหามากินตำวุ้นเส้น พี่น้องเคยกินบ่ตำวุ้นเส้น มีหยังก็จับยัดใส่กินยามแลงนะพี่น้องเนาะ เหลือวุ้นเส้นเหลือผัก มีหมูนิดนึงก็มาเอามาคลุกๆ เข้าๆ เบื่อตำบักหุ่งก็มากินตำวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง มา น้ำยำเฮาเรียบร้อย พี่พาเบิ่ง นี่ บ่แม่นน้ำยำ น้ำตำของเฮา นี่ น้ำปลาร้าเข้มข้น ราดลงไป นี่ เดี๋ยวเฮาค่อยโคเลโคเลกัน น้ำลายไหลพี่น้อง มาเด้อ กินยามแลง ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้ว คือหยังยังแซ่บๆ อะนะ เดี๋ยวโอมสิคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพีย ถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง จะสิกินเบิดเนี่ย น้ำลายไหลได้บ่ สีสัน เขาเอิ้นว่าตำวุ้นเส้น มีหยังก็จับยัดใส่ ตำมั่วหั่นล่ะเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนจากอัน เขาเอิ้นหยัง บักหุ่งข้าวปุ้นเปลี่ยนวุ้นเส้น กินบักหุ่งเบื่อแล้ว แล้วก็มากินอันนี้ต่อ นี่ เดี๋ยวเราคลุกให้มันเข้ากันก่อน เขาจะเป็นตาแซ่บ อุ้ย ลุคยัมมี่มาก ฟ้าวมาเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำลายไหลดินะ ผู้ใดเห็นยามดึกนี่คือสิหมั่นไส้โอมนะนี่นะ เหี่ยหน้าเหี่ยหลังอยู่ มา ลุยเลย ขออนุญาตจ้า เพีย ใส่หมู ใส่กะหล่ำ ใส่บรอกโคลี แล้วก็ใส่ถั่วงอก ใส่ผักบุ้ง แซ่บ แซ่บเลย แซ่บนัว ใส่หมูนำ หมูแพง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บคัก ผู้ใดเคยเฮ็ดกินแน่แบบนี้ โอมกะเทื่อแรกคือกัน แซ่บครับ ลาวใส่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ซดน้ำเข้าไป จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ซีดซีดขึ้นมาเลย มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บกันยามแลง นัว เผ็ดจี๊ดจ๊าด ผู้ใดได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด คือหลายแท้ มาซุ่มกันเด้อจ้า เพีย ถาดบักใหญ่ จนได้สิกินเบิด กินคนเดียว เซาอันผักยกก่อนพี่น้อง ไปลง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดเห็นยามดึกยามแลงก็ขออภัยด้วยจ้าในความแบบว่ายั่วๆ ยั่วๆ ยั่วๆ แซ่บๆ มีหยังก็จับยัดใส่เอามาตำใส่ครก แซ่บอยู่นี่แหละพี่น้อง เสียดายเปลืองเนาะ ผักเพิกอิหยังอยู่ในตู้เย็นเนาะ ขนออกมาให้เบิด หมูเนี่ยยังแพงเนี่ยเนาะ กินได้ 3 มื้อพุ้น ซดน้ำกัน ตักบ่ได้ ป้าพี่น้อง อยากพี่น้องมาซุ่มนำ รู้บ่ว่าน้ำตำ อันน้ำตำของมันน่ะ น้ำยำของมันน่ะ แซ่บแซ่บ จะซดให้เบิ่งนะ ความแซ่บของมันเพีย สีแบบน้ำปลาร้า จี๊ดจ๊าด สะดิ้ง สะดิ้งคัก สีสันอันส้มตำ นี่ ตำอันเนี้ยแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินแซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้ พันไป จ้ำน้ำใส่ เคี่ยวก่อนพี่น้อง เคี่ยวก่อน มา ใกล้แล้ว สิกินเบิดแล้วพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง มื้อนี้ก็แซ่บแซ่บแซ่บ ยามดึกยามแลง ผู้ใดเบิ่งยามดึกยามแลงก็ขออภัยเด้อจ้า ผู้ใดอันเข้ามาเบิ่งก็มาแซ่บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง หาเฮ็ดกินได้เลย ในตู้เย็น ค้นออกมาเลยยามดึกยามแลงคันพ้อนะ เอามาตำร่วมๆ กัน แซ่บ รับรองว่าแซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมปะไปเลาะในยูทูบกับเฟซบุ๊ก มื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ แต่ที่สำคัญไปรื้อตู้เย็นมาเลย ขนมีหยังใส่เอามาขนใส่เบิด แล้วก็มาตำกินซุมกันพี่น้อง แซ่บหลายยามดึก มื้อนี้ก็ขอตัวไปแล้วจ้า ราตรีสวัสดิ์จ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ ตำวุ้นเส้นบ่กะซ่าง ตำอายุอายะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ มีหยังก็หยุมใส่หยุมใส่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ไปแล้วจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้าพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ มื้อหน้ามาแซ่บนำกัน มื้อนี้แมงไม้หลายแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว ดึกแล้ว ราตรีสวัสดิ์จ้า น้ำลายไหล